สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวแพง มื้อนี้พลาดโอกาสบ่ได้พี่น้อง หมู่คู่หลายหลายเพิ่นอยากเข้าช่องบ่าวแพงเพิ่นว่า สำบายดีเด้อ FC ที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ลาวก็ดี อยู่ต่างประเทศ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศงานสาวรจนา ป้าเมามาเจอเพื่อนเก่าพี่น้อง ยังหล่ออยู่เหมือนเดิม สบายดีเนี่ยเฮ้ย ทักทาย FC เนี่ยเฮ้ย
สบายดีเหรอวะ
คือเก่า คือเก่า พรศักดิ์เด้อ พรศักดิ์คือเก่า
เอ็งอยากให้โตสบายดีแบบงามๆ นะ โตอย่าเว้าแต่ปากนี่แหละ เอาใหม่
สบายดี ยกมือนำเหรอวะ
โตบ่เคยไปขายยาติ เออ ผู้นั้นเนาะขายยาเนาะ
นี่
งามๆ เนี่ยเฮ้ย จักบาท
ขายยาหม่องนี่นะ
สบายดีบ้านเฮานะ เขาบ่ได้ยกมือติ ยกมืองามๆ แนวนั้นสะดวก พี่น้องบังคับแน่เด้
พี่น้องว่า
แนวนั้นสุดว่า อันนั้น นั่นแหละงามหลาย เฒ่าแล้วก็ยังหล่อคือเก่าเนาะ เพื่อนป้าเมาเนี่ย เฒ่ายังหล่อคือเก่า
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า อ้าว ตอนต่อไปสิสัมภาษณ์เจ้าสาวนะพี่น้องเนาะ
ครับทุกคน
สบายดีพี่น้อง
มาทางเจ้าของช่อง
สัมภาษณ์เจ้าสาวเลย
อ่ะ สัมภาษณ์เลย อ่ะ กันแนวนั้นตัว อ่ะ ตูดเข่าอีก ตูดเข่า
เออ มันไกลโพด เออ ผู้ข้าก็สิสัมภาษณ์เจ้าบ่าวผู้ข้า
แม่น
สัมภาษณ์เจ้าสาวเด้อนี่นะ เพิ่นก็ได้สละโสดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ดีใจนำเนาะ ได้เอาบุญแอว
<laughs>
บ่จักอยู่เนาะ เจ้าบ่าวอยู่พุ้นพี่น้อง เจ้าบ่าว
แม่มึงถามสุดแล้วเจ้าสาวนะ ฮะ ถามสุดแล้ว
ถามสุดแล้ว
เว้ย
แล้วสิเอาลูกจักคน
เออ มันก็ต้องมีต่อแม่
สิเอาลูกจักคนว่าซั่น
สร้างแผนการครอบครัวเนาะ
หลายเนาะ คือว่าเฮือนเฮาก็บ่มีคนหั้นนะ
อยากได้หลาย
แม่น เป็นโลแห่งดี
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวน่ะต้องใส่อาหารเสริมเลยเนาะจานเนาะ
ต้องไปสัมภาษณ์เจ้า
อ้าว จานเจ้าไปเข้าทางหน้ากล้องอยู่
ใส่อาหารเสริม
อ่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว จนอายุหลายจึงได้มาแต่ง ซื้ออาหารเสริมมากินเด้อซุมเจ้านะเด้อ บำรุงเด้อ คันอยากได้ลูกเป็นโหลหั่นน่ะ เพิ่นอยากได้ลูกหลายๆ เพิ่นว่า เพราะว่ามันบ่มีคน อึดคน มาเจ้าบ่าว มาเฮียงกันเบิ่งดู
ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຄືເພື່ອນบ่าวแพงนั่นเองพี่น้อง หายิงหนูนำกัน
นั่งใกล้ๆ กันก็ได้จาน
มื้อนี้เพิ่นก็ได้สละโสดเนาะ เหลือแต่บ่าวแพงบาดนี้จักมื้อใด
ยิ้มอยู่ย้อยย้อยอยู่บ่าวแพงนี่
เห็นเสี่ยว อันเห็นหมู่เห็นคู่ได้แต่งงานเนาะ ได้สละโสดหรือว่าลงคานพี่น้อง ก็ดีใจแล้ว สิบ่ให้ยิ้มจั่งใด
พี่น้อง บ่แม่นลงคานเด้ คานบ่แม่นคานธรรมดา ไม้คานใหญ่ส่ำลำไม้ไผ่บ้าน มันอยู่โดน
เนาะ กว่าสิลงได้ คิดว่าสิบ่ได้เมียนำหมู่แล้วพี่น้อง ได้เสย
ได้เสย
บ่เล่นบ่กิน
บ่เล่น
บ่เที่ยวบ่ไป
สัมภาษณ์แรกเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย บังเอิญสาวรจนาผัดไวไฟแน่ นำฮอดบ้านนาโมงพุ้นน่ะ
เสร็จ
ผู้ข้าก็บ่ฮู้ว่าเป้าหมายเพิ่นอยู่ไส มันมาหยังวะนางอันนี้วะ ที่แท้ไปหมายบ่าวเสด
ปีหนึ่งพอดี
กะโพดกะโพด
ไปกูมื้อกูมื้อพุ้นน่ะพี่น้อง ไปเยี่ยมผู้นี้จนปีหนึ่ง
ขออ้างนะ ไปหาบ่าวแพงได้ ขออ้างนะ
ที่แท้ไปหมายผู้นี้
แม่น เพราะว่าผ่านเฮือนผู้บ่าวไปเนาะ โอ้ บ่ธรรมดาสาวรจ
ธรรมดาพี่น้อง
ได้ยินทางแม่เสี่ยวว่าจะได้เป็นโล สู้บ่เสี่ยว อายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสี่ยว สู้บ่สู้เสี่ยว
ยินบ่ เอาเสี่ยวมาขาโดยเฉพาะเลยนี่นะ
มันยิ้มจริงใจขนาด
ได้เสี่ยว ในจิตในใจตอนนี้
งมเบิ่งแน่
ธรรมดา
จักว่ามันสิระเบิดแล้วบ่จัก มันเต้นแฮง
ธรรมดาอยู่
ธรรมดาบ่
โดยสงสัย
ยังอุ่นอยู่ หรือมันมิดไปเลย
ยังอุ่นอยู่
ยังอุ่นอยู่เนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ยังปลอดภัยดี นึกว่ามันสิช็อกก่อนแล้วมันตื่นเต้นแฮง
ทางแม่เสี่ยวว่าเป็นโล ทางเสี่ยวก็
ฮัลโหล นักฮ้องกะโตนปลาเลยเนาะ เอา สบายดีตอนเช้าเนาะ บรรยากาศดีๆ เนาะ ที่เฮือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีการจัดพิธีสมรสระหว่างคู่บ่าวสาวเนาะ ถือว่าครองโสดมานานแล้ว เฉพาะมื้อนี้ก็ถือว่าสละความเป็นโสด ได้จัดการจัดงานเนาะ เจ้าภาพทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าได้เป็นเอกภาพ เฒ่าแก่แนวโฮม หรือว่าเจ้าโคตรลุงตาเพิ่น ก็ได้จัดพิธีสมรสให้แก่คู่สมรสใหม่ระหว่างนางรจนา
ยืนอยู่ห่มพี่อ้าย
และท้าววิเศษเนาะ ถือว่าวิเศษบ่แม่นเศษละละเนาะ มาอยู่นำผู้ข้านี่ก็ถือว่าเป็นวิเศษเนาะ วิเศษวิโสอันหนึ่งเนาะ บ่แม่นเศษเด้อ ແລະຕໍ່ໄປເນາະ ກໍຢາກ ໃຜໆກໍມາໃນງານນີ້ກໍຢາກເບິ່ງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເນາະ. ຖ້າຊັ້ນກໍເຊີນທັງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເນາະ ລົດຈະນາກັບວິເສດເນາະ ຂຶ້ນມາຢືນປາກົດໂຕເນາະ ຢູ່ທາງພີ້ເນາະ. ແລະພິເສດ ພິເສດເດີ ນາຍບ້ານທ່ານສິລາເພັດ ຫຼວງວິຊາເນາະ ເຈົ້າກໍມາຈາຈິໂຈຍເນາະ ແລ້ວກໍມາສາລະພາບກັບບັນດາທ່ານແຂກທຸກພາກສ່ວນເນາະ ແລະສະແດງຄວາມດີໃຈເດ້ເຈົ້າເນາະ. ເຈົ້າກໍເປັນເຈົ້າໂຄດໃຫຍ່ຜູ້ໜຶ່ງ ທັງເປັນນາຍບ້ານອີກ ເຈົ້າກົກເຈົ້າເຫຼົ່າ ເຈົ້າກົກເຈົ້າເຫງົາເນາະ. ເອົາເຊີນ ເຊີນເນາະ ເອົາເຊີນທັງສາມທ່ານເນາະ ເປັນຕົ້ນແມ່ນທ່ານສິລາເພັດ ແລ້ວກະນາງລົດຈະນາເນາະ ລົດຈະນາ ອັນນີ້ແມ່ນເຈົ້າສາວເນາະ ກໍເປັນຫຼານສາວຂອງຂ້າພະເຈົ້ານັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກະວິເສດເນາະ. ເອົາ ເຊີນ ເຊີນ ເຊີນເນາະ ມາປາກົດຕົວເບິ່ງວ່າ ອັນນີ້ມັນແມ່ນງານອີ່ຫຍັງເນາະ ຂ້ອຍວ່າເດ້ເນາະ. ຈະໄດ້ທ່ານສົມພອນເດີ ໂຄສົກ ໄອ້ໜຸ່ມຮູບຫຼໍ່ເນາະ ເພິ່ນຊິມາຄຳຄວນອີກ. ເອົາເຊີນເນາະ ຊ່ວຍໆໃຫ້ແກ່ນາຍບ້ານເພິ່ນຊິມາວ່າ ກ່າວຈຸດປະສົງວ່າຈຸດປະສົງອີ່ຫຍັງເນາະມື້ນີ້ເນາະ ເຮັດອີ່ຫຍັງແຫຼະວ່າມື້ນີ້ ແຂກຄົນເນາະ ເອົາສາລະພາບ ເຂົ້າບໍ່ຄັກ ຜັກບໍ່ພໍຫຍັງກະເຈົ້າກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ເຖົ້າເດີ. ຂໍເຊີນເນາະ.
ສະບາຍດີເນາະ ແຂກທີ່ຖືກເຊື້ອເຊີນ ທີ່ມີກຽດທຸກໆທ່ານທີ່ມາຮ່ວມໃນງານນີ້ເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍແສນດີມົກດີໃຈ ເພາະວ່າເປັນງານແຕ່ງງານຂອງຫຼານສາວເນາະ. ແຂກທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມ ເຊິ່ງເປັນສິລິມົງຄຸນໃຫ້ແກ່ຫຼານສາວໃນຄ່ຳຄືນ ໃນວັນນີ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນຄ່ຳຄືນດອກ <laughs> ໃນວັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍດີໃຈຫຼາຍທີ່ສຸດ ແສນດີອົກດີໃຈ ແລະກະທຸກໆພາກສ່ວນ ແຂກທີ່ທາງບ້ານນາໂມງ ເປັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາຫັ້ນນະ ກໍໄດ້ມາຮ່ວມທັງຝ່າຍຊາຍ ແລະກໍຝ່າຍຍິງເນາະ. ເຮົາດີໃຈຫຼາຍຫຼາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ. ແລະກໍບໍ່ມີຫຍັງຈະເວົ້າຫຼາຍ ແລະຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພວກມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ທຸກໆທ່ານ ຂໍຂອບໃຈເນາະ.
ເຈົ້າເນາະ ຂໍຂອບໃຈນຳທ່ານສິລາເພັດເນາະ ນາຍບ້ານບ້ານນາຈານ ທັງເປັນເຈົ້າພາບໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນກໍມາສະແດງຄວາມຮູ້ສຶກກ່ຽວກັບຄວາມປີຕິຍິນດີລະຫວ່າງຄູ່ສົມລົດໃໝ່ ລະຫວ່າງທ້າວວິເສດກັບນາງລົດຈະນາເນາະ ເຊິ່ງເປັນລູກເປັນຫຼານຂອງພວກຂ້າພະເຈົ້າ ທັງສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ ກໍຖືວ່າມື້ນີ້ພ້ອມພຽງຮຽງໜ້າກັນຈັດງານ ແຕ່ຄືວ່າກິນເຂົ້າອີ່ມພີມີພະຍາເນາະ ກໍເຊີນແຂກທຸກພາກສ່ວນເນາະ ຢູ່ຮ່ວມມ່ວນຊື່ນ ສະເຫຼີມສະຫຼອງເນາະ ຖືວ່າເຮົາກະຫ່າງຫາຍຈາກກັນໄປດົນແລ້ວ ຢູ່ໃຜຢູ່ມັນ ຢູ່ຮັກສາໄລຍະຫ່າງເນາະ ຍ້ອນວ່າໂລກໂຄວິດ ແລະມື້ນີ້ກໍພິເສດ ພິເສດ ແລະກໍດີມົກດີໃຈ. ເອົາພິເສດເນາະ ຂໍໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ອ້າຍສົມພອນ ເຈົ້າວ່າແນວໃດ ເຈົ້າຊິມາຂໍຫຍັງ? ຂໍເຊີນເຈົ້າມາພີ້ກ່ອນ ເຈົ້າມາຂໍດອກ ຂ້ອຍກໍເອົາເປັກດຽວໜຶ່ງດອກ ຂ້ອຍກໍບໍ່ທັນໄດ້ເມົາດອກຕອນນີ້ເນາະ ແຕ່ຂ້ອຍຂໍເວົ້າກ່ອນມື້ນີ້.
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่ทันได้ไปเด้ เพราะว่าอ้ายสมพรสิมีของแถมเพิ่นว่า เจ้าสิเฮ็ดแนวใด เจ้าเคยเฮ็ด เอาลองเบิ่ง อันนี้ข่อยบ่เฮ็ดเด้อ เพราะว่าข่อยเป็นเขย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สูงยาวขาวดูออกมาฮอด <laughs> อันเดี๋ยวนี้ยับๆ เข้าใกล้ๆ กันหน่อยๆ นึง
สูงยาวขาวดู
เพราะว่าใครแต่หัวโบราณในเรื่อง ลงมาทางนี้ดอก
แม่นแหละ พี่มาพี่
เจ้า เจ้า อันเบิ่งเพิ่น ให้เทคนิคเพิ่นถ่ายรูปถ่ายภาพเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าคู่สมรสใหม่ อันเข้าไปกลางซะก่อนเนาะ
เพิ่นว่าคั่นไว้ซะก่อน
คั่นไว้ซะก่อน มีหยังก็ต้องมีอุปสรรคซะก่อน ต้องคั่นไว้ซะก่อน เพราะว่ามันบ่ทันฮอดเวลา
เขาจนหอม
อันนี้ถือว่าคู่ที่สละความโสด
เขาหอมกันไปสองตวดสามตวด
ก็คืออาจารย์ซิโนเพิ่นเว้าว่าครองโสดมานานเนาะ ต่อมาบัดนี้ก็ได้สละความโสดออกแล้ว สิได้เป็นผู้ใหญ่ สิได้เป็นฝั่งเป็นฝาต่อไป สิได้สร้างพลเมืองตื่มเนาะ และก็ทำเศรษฐกิจประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ ก็แม่นคู่นี้พี่น้องเฮา ขอเสียงตบมือให้เกียรติคู่สมรสใหม่นะพี่น้อง
สวดสวด
เจ้า บัดนี้ถ่ายภาพหรือว่าอาจารย์ซิโน ถ่ายภาพซะก่อน จังขอเวลายับออก ยังคั่นไว้ซะก่อน เพราะว่ามันก็มีอุปสรรคหน่อยๆ นึงเนาะ
โอ้ย
ก็เชิญญาติพี่น้องได้เบิ่งได้ดูได้ชมเนาะ มาฮอดระยะนี้ก็ขออันเพิ่นถ่ายภาพแล้วให้อาจารย์ซิโนนี่ค่อยๆ ยับออก จังให้คู่บ่าวสาวยับเข้ากันเนาะ สวดๆ อีกทีหนึ่งพี่น้อง ก้าวๆ เข้าไปเนาะ ผู้ที่สร้างครอบครัวใหม่เนาะ ยับเข้าจนคุ้งก็ได้ โดย
จัดการ
เดี๋ยวยังมีขั้นเทื่อที่สอง อันนี้ก็อุปสรรคหนึ่ง
กอดกันให้เบิ่งหน่อยก่อน อยากได้ภาพเด็ดกอดกันให้เบิ่งหน่อยติ เอา
เอา เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าการถ่ายรูปถ่ายภาพของคู่สมรสใหม่เนาะ และก็อิงใส่ฮีต 12 คอง 14 ฮีตยี่กวางเจียงเนาะ ที่ปู่ย่าตายายของพวกเฮาพากันปฏิบัติมา
เข้าแพง
ก็หลังจากรับประทานอาหารแล้ว และก็สู่เก๊าเท้าขวัญ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น มาฮอดระยะนี้ก็ใกล้จะฮอดเวลาที่แห่งการม่วนซื่นมาถึงเนาะ ซั่นแหละ
กอดให้เบิ่งแน่
กอดเบื้องขวา กอดเบื้องขวา อันเทิงๆ แน่ เทิงๆ แน่ สวดๆ แน่ สวดๆ แน่พี่น้อง
ฮิ้วพี่น้องป้าเมาเสีย บ่กอดกับบ่ยอมพี่น้อง
เอาก็ถือว่าจบงานพี่น้องเฮาเนาะ ก็มีแต่ผู้สวยๆ มีแต่ผู้งามๆ เนาะ อันจัดระวงคู่บ่าวสาวเลยบ่นี่ เอาแบบหอมๆ นี่ก่อนเนาะ
แม่น
บัดค่อยๆ จังอันห่างๆ ออกเนาะ ถือว่าเป็นการฮ้องสลองคู่สมรสใหม่นี่ก็เป็นยาน้องสมดา น้องสาวที่สวยๆ งามๆ มาจากเมืองไซภูทองเนาะ และก็ซึ่งเสียงคำครวญของเพิ่นบ่ธรรมดาพี่น้องเฮา สู้บ่ทันมีผัวบ่ทันได้นักร้องผู้นี้ <laughs> เอาพี่น้องเฮา หลังจากถ่ายรูปถ่ายภาพแล้ว เชิญญาติพี่น้อง ผู้ทรงคุณวุฒิ เฒ่าแก่แนวโฮม บรรดาแขกการจัดตั้งทุกภาคส่วน ได้เบิ่งคู่สมรสใหม่ และก็ให้เสียงคำครวญม่วนซื่นพี่น้อง ม่วนซื่น สวดสวด เด็กผู้สวดซอย
ไม่ปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิดเมียแก้ว แน่แล้วก็ควรสุขสันต์ หวังมอบชีวิตจิตใจ เอาตามลงในอาจารย์ดนตรี มันกันแล้ว ได้เป็นผัวทิดเมียแก้ว แต่แล้วก็ควรสุขสันต์ หวังมอบชีวิตจิตใจไว้โอกาส พ่อแม่ญาติมิตรต่างสิทธิ์ต่อเสริมเสริมสร้าง ช่วยเป็น
เจ้าบ่าวฟ้อนบ่เป็นพี่น้อง
ให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมรัก สมรักสมดังอุรา พ่อแม่เพื่อนฝูงหัวหน้า ต่างก็มาให้อวยพรชัย ส่งความฮักให้ยืนยาวมา
เจ้าเอ้ยเจ้า
อย่าแปรผัน ถึงวันแก่เฒ่าลงไป อธิษฐาน เมื่อท่านทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิดเมียแก้ว แต่แล้วก็ควรสุขสันต์ แม้นยามพังพา ผิดไปอไพให้กัน ดวงใจสองจงยึดมั่น ຕໍ່ຄວາມຂວັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ.
ເຈົ້າບ່າວຟ້ອນບໍ່ເປັນ.
ຜົວດຽວເມຍດຽວເດີ້.
ຈົ່ງຄວາມຮັກໃຫ້ຍືນຍາວໝັ້ນ ຈະແປຜັນຈົນວັນແກ່ເຖົ້າລົງໄປ ຊັບສິນເງິນທອງ ຂໍຈົ່ງເນືອງນອງຫຼັ່ງໄຫຼ ແມ້ນເກີດເປັນລູກຍິງຊາຍ ໃຫ້ເລີດດ້ວຍປະຕິພານ ເມື່ອທ່ານທັງສອງສົມປອງເປັນຄູ່ກັນແລ້ວ ໄດ້ເປັນຜົວທິບເມຍແກ້ວ ແນ່ແລ້ວກໍຄວນສຸກສັນ ແມ້ນຍາມພັງພາ ຜິດໄປອະໄພໃຫ້ກັນ ດວງໃຈສອງຈົ່ງຍຶດໝັ້ນ ຕໍ່ຄວາມຂວັນ ຜົວດຽວເມຍດຽວ.
ເຈົ້າ ສິ້ນສຸດລົງແກ່ໃນໂຮມຜູ້ຊົງຄຸນວຸດທິ ແລະ ກຳນາດການປົກຄອງ ເຈົ້າໂຄດລຸງຕາທັງສອງຝ່າຍເນາະ ມາຊົມມາເຊີຍ ເລີກງາມຍາມດີຂອງລູກຂອງຫຼານເນາະ. ເພາະນັ້ນກໍຂໍໃຫ້ທັງຄູ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ ໄດ້ລູກເຕົ້າໃຫ້ເວົ້າງ່າຍຟັງຄວາມ ມີບຸດຕີບຸດຕາໃຫ້ວ່ານອນສອນໄດ້ ອັນມີໄມ້ ຫຼືມີໄຜ່ ຂາຍດີມີຄ່າ ມີເປັດໄກ່ໝູໝາ ມີງົວຄວາຍຊ້າງມ້າ ຂາຍຂາຍໄດ້ ຂາຍລວຍ ຂາຍລວຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ສວດໆ ແນ່ໆ. ໂອ້ຍ ມີແຮງເດ້ ຕົບໃຫ້ແນ່ນະ. ເອົາ ແນວໃດກໍຕາມ ພີ່ນ້ອງເຮົາກໍຖືວ່າຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ບັນດາທ່ານທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມງານມື້ນີ້ເນາະ ທາງເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາເພິ່ນກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ມີແຕ່